ก็ไม่อยากจะรักใคร
ครับย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วก็ เราก็เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาที่เรียนไปด้วยแล้วก็มีกิจกรรมคือเล่นดนตรีบ้างกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับ เริ่มเล่นกันจากห้องซ้อมเล็กๆแล้วก็ค่อยโตขึ้นค่อยโตขึ้นแล้วก็เริ่มไปประกวด เวทีต่างๆแล้วก็เริ่มชอบ เวลาเห็นศิลปินเขามีแฟนคลับผมว่าทุกคนก็ต้องคิดอย่างนี้ คนนี้ดังว่ะ โหคนนี้เท่มากคนนี้นี่ ต้องเป็นคนดีแน่ๆ ไม่งั้นคนไม่ตามหรอกเหมือนเขาพอมาทำงานแล้วเขาก็ไม่ได้โดดเดี่ยวเขามีอีกครอบครัวหนึ่งที่ญาติก็ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องก็ไม่เชิงแต่ว่าเป็นคนที่รู้จักกันผ่านทางผลงานของเขาเสียงเพลงของเขาแล้วอยู่ดีๆก็กลายมาเป็นสายสัมพันธ์ด้วยกันซะงั้นผมรู้สึกว่าดีอ่ะแล้วเราก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจว่าเราอยากทำงานอย่างเงี้ยแล้วมี ครอบครัวอย่างเงี้ยสักครั้งหนึ่ง ก่อนหน้าที่เราจะมาเป็น ผู้เข้าประกวดก่อนหน้าที่เราจะมาเป็น ศิลปินเนี่ยคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็เคยเป็นแฟนคลับของศิลปินหลายๆคนอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็จะเป็นศิลปิน ที่เราชอบโดยส่วนตัวก็จะมีไอดอลที่ชอบอยู่เป็นบอดี้สแลมครับยุคนั้นเป็นยุคที่เราเล่นวงใหม่ๆเลยแล้วก็ชอบเขามากพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ พี่ไข่มาริวาน่าครับ พวกนี้มันเป็นแรงบันดาลใจให้เราหลายๆอย่างครับ ชีวิตเรามาเปลี่ยนตอนไหนตั้งตอนที่เริ่มเข้าประกวดครับ พอเข้าประกวดปั๊บเราก็เหมือนกับเริ่มมีคนเข้าไปดูกันเข้าไปชมกันแล้วก็ เริ่มมีให้กำลังใจกัน พอหลังจากประกวดจบปั๊บเราก็จะมี เดินทางขอบคุณสื่อครับหลังจากประกวดเสร็จนะเนาะแล้วก็มีคอนเสิร์ต4ภาคเนี่ยครับจะเจอกลุ่มคนเดิมๆอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาเป็นมวลสารหรือสักอย่างที่ทำไมเขาถึงไปกับเราแต่ว่าเราก็เรียกเขาเหมือนว่า เป็นครอบครัวเป็นพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้กันเพราะว่าเราตอนแรกเราก็เรียกไม่ถูกจนเขาบอกว่าเนี่ยพี่แฟนคลับน้องตอนแรกได้ยินก็เขินๆครับทำตัวไม่ถูกรู้สึกเป็นอาการแบบซะอย่างนั้น แต่ว่ารู้สึกว่า เราขึ้น stage แล้วเรามั่นใจขึ้นเพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยมีกลุ่มคนคนหนึ่งที่แบบตามเราไปทุกที่แล้วก็เหนื่อยไปด้วยกันตลอดเวลาอย่างเงี้ย ผมว่าจริงๆอ่ะศิลปินอ่ะ คือ performance ข้างบนมันจะสะท้อนลงมาโดยที่เขามองจากข้างล่างว่าคนเต็มที่กับเขาขนาดไหนเราไม่แปลกใจทำไมเขาถึงเอา stage ได้คุมขนาดนั้นทันใดที่เรามีเวทีมีกลุ่มคนที่เขาคอยสนับสนุนเราอยู่ขึ้น stage ปั๊บผมว่าสำเร็จ 90% น่ะพอมีกลุ่มคนอย่างนี้ยืนอยู่หน้าเวที
เธอรู้ว่าฉันรักเธอเธอรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจ
คำว่าบุคคลสาธารณะเราจะเข้าใจมัน เราทำงานตรงนี้มันสบายนะมันมีคนไปรับไปส่งมีคนบริการให้ทุกอย่างมันมีกลุ่มคนที่รักเราอย่างเงี้ยดูแลแต่จริงๆอ่ะเราได้ขายคำว่าสาธารณะไปให้กับสังคมแล้วแต่ว่าไม่รู้สิเวลาเจอเขาเรารู้สึกว่าคำนั้นมันก็ไม่ได้บั่นทอนอะไรในชีวิตเราเลยเราก็รู้สึกว่า ก็ดีแล้วทุกคนรู้จักเรา ที่เหลือก็เราทำหน้าที่รู้จักเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยดีกว่าเหมือนกับเริ่มวันใหม่ทุกวันอ่ะแล้วมันเป็นวันใหม่จริงๆเพราะเราเจอหลายๆคนที่บางทีเราไม่รู้จักเลยแต่เขารู้จักเราผ่านทางเพลงผ่านทางภาพ รู้สึกมีกำลังใจทุกครั้งที่เจอกลุ่มคนนี้ทักเราอย่างเงี้ยครับรู้สึกดี
Happy birthday to you Happy birthday to
แฟนคลับทำอะไรผมประทับใจมากต้องบอกว่า เยอะมากผมอาจจะเป็นคนที่ของขวัญแพงอ่ะผมยังไม่แพ้เท่าของขวัญที่มีความพยายาม วันเกิดเราไปทำบุญกันอย่างเงี้ยอย่างผมก็จะมีทุกปีอยู่แล้ว พอรู้ว่าแฟนคลับยังมีเซอร์ไพรส์ครับก็คือ เขารู้ว่าก่อนหน้านี้เราติ่งใครมาอย่างติ่งพี่ตูน ติ่งพี่ปู เอาหมวกพี่ปูพร้อมลายเซ็นมาให้เลยในวันเกิดปีแรกครับทีนี้ก็เป็นอัดคลิปวิดีโอครับ เป็นคลิปวิดีโอ ของพี่ตูนอวยพรวันเกิดเลย สวัสดีครับน้องนนท์ <laughs> น้องนนท์หล่อจังอันนี้ไม่ใช่
ครับนนท์ครับพี่ตูนเองครับได้ข่าวว่าวันเกิดแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตด้วยก็ ไม่มีอะไรนอกจากคำอวยพรครับก็ได้ติดตามนนท์อยู่บ้างในทีวีนะครับก็ ยอมรับเลยว่านนท์เป็นคนเก่งมากคนหนึ่งร้องเพลงดีมากก็ อิจฉา <laughs> ร้องเพลงดีมาก แต่เนื่องในวันเกิดนะครับขอให้นนท์มีความสุขมากๆกับสิ่งที่ทำอยู่มีสุขภาพแข็งแรงมี พลังงานที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้ตลอดไปนะครับก็ขอให้โชคดีครับ Happy birthday ครับ
ผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้ว่าการเข้าหาพี่ตูนยากมากแต่เขาพยายามดันด้นจนเข้าไปถึงแล้วไม่ใช่แบบเข้าไปถึงเฉยๆ ไปถ่ายคลิปมาเลยอ่ะคือเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ทำแบบให้นะให้นะแต่แบบ เอาไปเลยนะให้ตั้งใจ
ไม่แปลกใจเลยครับ ที่เด็กหนุ่มมากความสามารถอย่างนนทนนท์ จะมีแฟนคลับคอยติดตามเขามากมายทั่วประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วตามคำบอกเล่าของนนท์นั้น จะเป็นวัยผู้ใหญ่ค่อนไปทางสูงวัยซะมากกว่า แต่วัยรุ่นก็มีอยู่เหมือนกันครับ อย่างเช่นเธอคนนี้ ซึ่งทางรายการประทับใจเธอก็ตอนที่นนท์ไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่ง แล้วเธอก็กระโดดขึ้นไปบนเวทีร่วมกับเขาด้วย แต่เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ไปฟังจากปากเธอเองครับ
สวัสดีค่ะ รัฐค่ะ นันทรัตน์วัฒนาปานิกูลค่ะ อายุ 19 ปีค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 1
ไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่าบอกไป
ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าจะเป็นแฟนคลับคนอื่น คือเรายังไม่เจอคนที่แบบฉันอยากติดตามคนเนี้ยหรือว่าชอบในสไตล์ของเขา พอเรามาเจอคนที่แบบ เฮ้ย น่าจะติดตาม น่าจะสนับสนุนอะไรเงี้ย เราก็เลยลงมาที่เขา แล้วก็เป็นคนแรก แล้วก็คงจะเป็นคนเดียวด้วย
ก็ผมคนธรรมดา ได้พบได้เจอเรื่องใหญ่สำคัญ
เริ่มเป็น แฟนคลับ แล้วก็เริ่มติดตามนนท์เนี่ยตั้งแต่ประกวดเวที The Voice คือตอนแรกเนี่ยเราก็ฟังชอบหลายคนมาก เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นซีซั่นแรกใช่ป่ะ เราก็แบบเฮ้ยคนนี้เสียงดีจังอะไรเงี้ย ถามใจตัวเองว่ามันทำไมเราถึงเปิดฟังหลายรอบ ทำไมเราถึงแบบไปหาประวัติเขาอะไรเงี้ย จนแบบ คิดแล้วว่าเราจะตามคนนี้แหละ
ยิ่งตอกยิ่งย้ำคำว่ารัก อย่าคิดเข้ามารบกวนแต่สบตาเธอครั้งก็ใจสั่น
ครั้งแรกนะคะ จริงๆก็ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจไปตามหรอก แต่ว่าคือตารางมันเท่ากัน ตอนนั้นหนูก็ไปเรียนพิเศษอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ เขาก็ไปออกงานพอดี
คือจำได้คลับคล้ายคลับคาเพราะว่าเขาขึ้นมาเล่นเกมกัน กับกิจกรรมหนึ่งครับตอนแรกเราเข้าใจว่าเขาเป็นแฟนคลับพี่บอยปกรณ์เพราะในกลุ่ม ของคนของเราอ่ะในครอบครัวเราก็จะไม่ได้มีแบบ วัยอย่างเงี้ยวัยที่มันใกล้ผมขนาดเนี้ย
เห็นหน้าหวานๆนี่พูดยากเนาะ
โอเค
เราต้องให้เด็กด้วยแต่เราอยู่ด้วย น้องอะไรนะลูก
โอเค
Rush ค่ะ
Rush
Rush Rush Rush แบบ kinda เร่งรีบ kinda rush
Rush
จุดประสงค์ของเราก็รู้แล้วแหละว่าเรามาตามนนท์ใช่ป่ะเขาให้ตอนนั้นไปถ่ายรูปอ่ะ เหมือนแบบไปแข่งถ่ายรูปว่าถ้าถ่ายรูปให้ยังไงให้แบบเข้ากับธีมไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็มีพี่เขาก็ได้ไปถ่ายใช่ป่ะ แต่ของหนูเนี่ยก็ไม่ทันแล้วก็รอดูอย่างเดียวก็ได้ แต่มันมีของพี่บอยด้วยไง เฮ้ย เราวางแผนไว้เสร็จสรรพแล้ว ขึ้นไปหาพี่บอย อย่างน้อยเราก็ได้เหยียบเวทีเดียวกับนนท์
ฮะ
บอกเลยว่าตอนนี้นนท์รอฟังแล้วนะฮะ
พร้อมแล้วขอครอบครัวของคุณบอยนะคะ
โอเค เอาไปยืมไมค์ไปยืมไมค์นะครับ
ลูกและภรรยา
น้องรักครับโอเค น้องรัชร้องพี่ช่วยพี่ร้องเพลงด้วยนะครับโอเคครับผม
พร้อมนะลูก
แรกๆเจอก็แบบงงๆด้วยความที่เราไม่นึกว่าเราจะมีในกลุ่มของกลุ่มคนอย่างนี้อยู่ด้วย ก็คือที่พี่รัฐต้องมาอยู่กับพี่บอยเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันมีคนนึงที่เข้ามาแล้วก็มาอยู่ทีมผมแล้วอยู่ทีมผมก่อนแล้วเป็นธรรมดาครับคนหล่อกว่ามักจะได้ก่อน กันแล้วพี่รัฐก็ต้องมาอยู่กับพี่บอยปกรณ์แต่เราอ่ะก็ไม่ได้อะไรมากก็ผมว่าจำเขาได้ชัดๆเลยคือตอนที่พิธีกรขอบคุณเล่นเกมเสร็จแล้วเรียบร้อยปั๊บคือทุกคนต้องลงแล้วคนก็ลงไปลงไปพี่รัฐก็วิ่งมาปั๊บขอถ่ายรูปเราบนเวทีเลยขอเลยโป๊ะเรียบร้อยปั๊บ
อ๋อคำนี้คำสั่งใช่ไหม
นี่อีเวนต์นี้จัดมาเพื่อเธอใช่ไหมรัช ฉันมีอีกหลายโจทย์ฉันต้องตะลุย ฉันล่ะฉันล่ะ ก็ได้
เราก็ตกใจก็ยังไม่คิดอะไรแต่เราเริ่มจำเขาได้ละตอนนั้นนะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มกระบวนการก็คือไปกด ไลค์แฟนเพจไปเข้าร่วมแฟนเพจตอนแรกเราก็ยังไม่รู้อะไรใช่ไหมก็ search ใน Google ก่อนแล้วก็หาแฟนเพจก็มีพี่ๆแฟนคลับของนนท์อยู่แล้วเงี้ยค่ะก็ไปเข้าร่วมแล้วก็มีโพสต์รูปครั้งแรกโพสต์รูปคู่นนท์อะไรเงี้ยก็พี่ๆก็น่ารักมากค่ะแบบมาถามว่าอ้าวน้องไม่ใช่แฟนคลับบอยเหรออะไรเงี้ยแล้วบอกจริงแล้วหนูเป็นแฟนคลับนนท์นะอะไรเงี้ยพี่ทุกคนก็ช่วยเหลืออะไรเงี้ยมีตารางงานอะไรเงี้ยให้เข้ามาแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นตัวของนนท์ก็คือไป กดไลค์ อินสตาแกรม Twitter อะไรเงี้ยค่ะก็ไปตามเขาอย่างน้อยอาจจะตามตัวไม่ได้แต่ว่าก็ยังมีข่าวคราวอะไรเงี้ย แล้วที่แบบประทับใจเนี่ยก็คือใน Instagram เนี่ยหนูก็รู้สึกว่าอายุนี่กับความคิดเขาต่างกันมากเลยเขามีความคิดเป็นแบบผู้ใหญ่มากแล้วก็การวาดรูปของเขาแต่รูปแบบมันก็สื่อออกมาเพราะเขาเป็นคนชอบวาดรูปในอินสตาแกรมก็จะมีลงรูปนู่นนี่ใช่ป่ะแล้วแบบ มีคำคมนะโอ้โหคมมาก แบบบางครั้งเนี่ยเราก็เรียนหนังสือใช่ป่ะแล้วเราก็เหนื่อยอย่างเงี้ยคือบางทีจริงๆแค่เห็นรูปเขาแล้วก็ดีใจแล้วแต่เขามีแบบคำพูดหลายๆคำที่แบบ ให้เราอ่านแล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละก็คือแบบกำลังใจแล้วก็แรงบันดาลใจของเราด้วยเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ ก็มีช่วงหนึ่งนะคะก่อนที่หายไปเนี่ยก็คือได้บอกกับตัวนนท์เองว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องหายไปสักพักหนึ่งเพราะว่าพี่ต้องอ่านหนังสือเพื่อที่จะเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยแต่พอถ้าติดหรือไม่ติดแล้วมันผ่านช่วงนั้นแล้วอ่ะเราก็จะกลับมาตามเหมือนเดิมแปลกใจมากตอนนั้นไปตามที่หนึ่งแล้วเขาก็อยู่ดีก็ถามมาเลยว่า ติดมหาลัยหรือยังเงี้ยเราก็เลยบอกไปว่าเราติดตามที่ เราหวังแล้วแล้วก็ในตอนที่ก่อนสอบนะเราก็ให้เขาเซ็นลายเซ็นใช่ไหมแล้วก็มีเขาก็มีเขียนมาว่าสอบให้ได้นะสู้ๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้สอบติดนั่นแหละ
พี่รัฐแนะนำในด้านการเรียนด้วยเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่รัฐกำลังสอบเอ็นเข้าใช่แกก็บอกว่าที่ไม่ค่อยได้ตามเพราะว่าแบบติดช่วงเรียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็สามารถปรึกษาเขาเรื่องเรียนได้ด้วยวันนั้นน่ะรู้สึกว่าพี่รัฐเป็นคนหนึ่งที่ ใจเหมือนกันนะครับ
ก็คงจะดีใจด้วยแหละที่มันก็เหมือนแบบพี่น้องกันใช่ไหมก็คงดีใจที่พี่คนนึงที่ตามเราติดมหาลัยอย่างหวังอะไรเงี้ย เหมือนที่เราก็เชียร์เขาอยากให้เขาได้แบบทำผลงานดีๆถ้าเขาทำดีออกมาเราก็ดีใจเหมือนกับเขา
สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะแล้วก็การเป็นแฟนคลับนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมี ของ มาให้ศิลปินใช่ไหมที่เราชอบเงี้ยแล้วก็มีค่ะรู้ว่าเขาชอบฮักใช่ไหมคะก็เลยซื้อตุ๊กตาซึ่งแฟนคลับก็ซื้อมาให้แบบหน้าตาฮักนี่แตกต่างกันแบบมีหลายตัวมากใช่ไหมคะก็ไม่รู้ว่าเขาจำของเราได้หรือเปล่านะแต่ว่าก็รู้ว่าชอบมาก็ซื้อให้ แล้วก็รู้ว่านนท์เนี่ยชอบวาดรูปอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเรียนด้วยใช่ไหมคะก็เลยมีเป็นปากกาเมจิกค่ะหลายสีเลยแล้วก็ดินสอกดที่เป็นแบบเบามือนี่วาดปุ๊บนี่ลายเส้นสวยงามก็เลยจัดไปให้เขาถึงอาจจะไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ตั้งใจที่จะให้กับนนท์เขา
ก็ย้อนกลับไปใช่ไหมครับ เป็นของที่พี่รัฐให้ ตอนนั้นก็จะมีตุ๊กตาฮักแล้วก็เป็นสีเมจิก ซึ่งฮักเนี่ยเราก็บังเอิญไปวางรวมกับตัวอื่นๆที่เหลือมันทำให้ เราเริ่มเลือนๆเราเริ่มจำไม่ได้ว่าแบบตัวไหนแล้วอะไรเงี้ยใช่เพราะมันก็หลายๆตัวแล้วก็มันซ้ำๆกัน แต่ว่าในด้านของสีเมจิกอ่ะคือเรายังจำได้เพราะว่าได้มาปั๊บเราก็ใช้เลยทันทีเพราะสีเมจิกกระป๋องเก่าเราหมดพอดีแต่พอได้ปั๊บรู้สึกว่าจังหวะมันดีพอดีเหมาะเหม็งแล้วก็ใช้เต็มที่เลยครับรู้ตัวอีกทีก็คือแบบหมดแล้ว
ถ้าเอาไปอย่างเงี้ย แล้วเอาไปเก็บอะไรเงี้ยเราก็ไม่ดีใจเท่าที่เขาใช้ยิ่งใช้หมดยิ่งดีอย่างเงี้ยสีของเราก็อาจจะสร้างสรรค์เป็นผลงานดีๆก็ได้ใช่ไหมคะก็ดีใจมากค่ะ ซึ่งการให้ครั้งนั้นนะคะก็เป็นการให้เนื่องโอกาสหลายๆอย่างมารวมกันไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือว่าเป็นการขอบคุณที่แบบ เขา friendly กับเราก็เลยอยากจะให้ของเป็นสิ่งตอบแทนบ้าง
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในช่วง ทำเพื่อ ด้วยความที่น้องรัฐเขาเป็นคนชอบขีดเขียนเป็นเด็กแนวติสไม่ต่างจากนนท์ เธอก็เลยเลือกที่จะทำสิ่งนี้ เพื่อ นนท์ครับ
ค่ะและในช่วงทำเพื่อในวันนี้นะคะ เราก็จะมีทำของสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ เพื่อมอบให้กับน้องนนท์ด้วยความที่นนท์เนี่ยเป็นคนชอบวาดรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็เลย create แล้วว่าจะต้องเป็นของสิ่งนั้นเนี่ยต้องมีการวาดภาพเกิดขึ้น แต่ถ้าจะวาดรูปในกระดาษปกติเนี่ยมันก็ธรรมดาไปใช่ไหมคะเราก็จะมาวาดใส่นี่ค่ะถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะ ใช้ประโยชน์ได้ด้วย แล้วก็จะมีแบบ create เป็นแบบ ใบเดียวในโลกนะหิ้วไปไหนนี่คือใครวาดให้อ่ะเอาล่ะเราก็จะมาเริ่มวาดเลยนะคะ การวาดนะคะ เราก็จะสเก็ตกันก่อนเพื่อให้เป็นโครงสร้างนะคะ แล้วเราก็ค่อยลงสีนะคะ ในรูปนี้ก็จะมีแล้วแต่อันใช่ไหมคะ อย่างเช่นกีตาร์เนี่ยก็คือนนท์ก็เป็นคนเล่นกีตาร์ด้วยใช่ปะคะ แล้วก็เราก็อยากเอาสิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ยมาใส่ไว้ใน กระเป๋าผ้าใบนี้ เพื่อเวลา แบบหยิบมาดูอย่างเงี้ยก็คือแสดงถึงความเป็นตัวตนของเขา นี่นะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ทำมาหลายอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์มือของข้างล่างนี่ก็มีไมค์มีโน้ตเพลง มีกระป๋องสี แล้วก็หมวกนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ย คือ พีคจุดพีคเลยก็คือเป็นหน้าของนนท์นะคะ แล้วก็ทำอีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ ที่เราระบายหน้านนท์เป็นสีเขียวนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมหน้าเป็นสีเขียวอ่ะ ในรูปนี้นะคะ มีอย่างหนึ่งที่ นนท์ชอบแต่ไม่ได้วาดไป นั่นคือฮักนั่นเอง ตอนแรกกะจะวาดฮักแล้ว แต่กลัวออกมาแล้วไม่ใช่เราก็เลยใส่นนท์เนี่ย แต่ในเป็นรูปร่างของฮักนั่นเอง เป็นการ 2 in 1 2 รวมเป็น 1 นะคะ กระเป๋าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะคะ มีชื่อกระเป๋าด้วยนะคะ สังเกตได้ว่าเนี่ยหน้าของฮักเนี่ยก็คือเป็นหน้าของนนท์ใช่ปะคะ ก็เลยจะตั้งชื่อกระเป๋านี้ว่าฮักนนท์ฮักนนท์นะ อะไรเงี้ยอะเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ขอลงชื่อนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่า ใบนี้ใครเป็นคนทำคะ แน่ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากให้กับมือนะคะ แต่ว่า ตอนเนี้ยเพิ่งเปิดเทอมแล้วก็เรียนทั้งวันเลย ก็เลยไม่มีโอกาสมอบให้ถึงมือนนท์นะคะ ก็เลยขอฝากพี่ๆทีมงานนะคะ ฝากกระเป๋าใบนี้นะคะ ไปถึงมือนนท์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากบอกด้วยนะว่าฮักนนท์นะ
วันนี้เนี่ยเรา มาตามหานะครับพี่รัฐนะครับซึ่ง อยู่ในกลุ่มของแฟนคลับนะครับวันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์กันเจ้าตัวยังไม่รู้ เราอยู่กันที่หน้าห้องของพี่รัฐแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตกใจหรือว่าเฉยๆเลยนะฮะ ก็ไปดูกันดีกว่า สวัสดีครับอาจารย์ ผมมาหาพี่รัฐครับผม ครับ อ๋อคนนั้นครับ พอดีมา เอาของจากเขาครับ ก็ขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะครับ เมื่อกี้เรียนอะไรอยู่พี่รัฐ
ภาษาไทยเนี่ย เครียดเครียดมากตอนแรก
ทุกคนดูตึงเครียดนิดนึงนะ
ใช่ภาษาไทย
เป็นไงโอเคไหม
โอเค
โอเคนะแล้ววันนี้ รู้สึกไงบ้างครับน้องนนท์มาบุกถึงที่นี่เลย
รู้สึกไงหรอ อึ้งเลยอะ
โอ้ทำหน้ารู้สึกไงรู้สึกไง
อึ้งอึ้งอุ้ย ดีใจมากตกใจด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
แบบ ก็คือตอนแรกก็แบบงงๆเว้ยเฮ้ย
ใช่ปกติพี่รัฐไปหานนท์ไง
จริงปะเนี่ย ใช่
เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าพี่รัฐแบบมีของเล็กๆน้อยๆมาให้ด้วยเตรียมรับอย่างงี้อันนี้ป่ะ โอ
เฮ้ย้อะไรเนี่ย
ยมีชื่อด้วยมีชื่อด้วย
อันนี้ไมโครโฟนหมายถึงอะไร
เราร้องเพลง
ร้องเพลง
อุ้ยเท่อะ
ศิลปะชอบไหม
ชอบกีตาร์เรา
วาดรูปชอบ เล่นเล่น
เล่นกัน คือต้องบอกว่าชอบดูมันรักมันตั้งใจอ่ะ ขอบคุณมากๆครับทุกสิ่งที่ทำให้แล้วก็ทุกการเอื้อเฟื้อตั้งแต่เราไปบ้านพี่รัฐเลยแล้วก็พี่รัฐก็ต้อนรับอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนดีมากคนหนึ่งขอบคุณที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วก็สนับสนุนกันอย่างนี้ขอบคุณมากๆครับ
มาถึงตอนนี้นะคะก็ยิ่งแน่ใจเข้าใหญ่คือแบบไม่ได้รู้สึกว่าตามถูกหรือเปล่าแต่ยิ่งแบบมั่นใจแล้วก็รู้สึกดีที่เราได้ตามคนนี้พอเวลามันผ่านไปมันก็ยิ่งทำให้เรารู้แล้วก็แบบ รู้แล้วก็รู้สึกมากขึ้นว่าเราตามถูกคนแล้วอะไรเงี้ย
คือมันไม่มีคำว่าอะไรนอกเหนือจากคำว่าขอบคุณด้วยความที่ ต้องบอกว่าเราผ่านมาด้วยคะแนนโหวตคะแนนโหวตมาจากไหนก็มาจากพวกเขา แล้วก็ เราต่อให้เราเก่งขนาดไหนอะ เราจะไม่สามารถผ่านตรงนี้ไปได้เลยถ้าไม่มีพวกเขายังไงก็คงไม่มีคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็หลังจากที่แข่งเสร็จเขาก็ไม่ได้ส่งเราแค่เสร็จตรงนั้นแต่เขายังเดินไปกับเราด้วยหลังจากที่ผ่านบทหนึ่งมาบทเรียนบทหนึ่งมาเขาก็ยังเดินต่อไปด้วยกันยังเหนื่อยไปด้วยกันทุกวันนี้แล้วก็ตอนนี้ยังเด็กครับยังต้องเรียนรู้ทุกอย่างก็ยังมีคำแนะนำจากพวกเขาด้วยมาเรื่อยๆก็เอาพัฒนาไปเรื่อยจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาสนับสนุนเราอ่ะ มันคุ้มที่สุด
เหมือนที่เราก็เชียร์เขาอยากให้เขาได้แบบทำผลงานดีๆถ้าเขาทำดีออกมาเราก็ดีใจเหมือนกับเขา